ให้ดูรอยย่นนะครับ ครับก็ขอสวัสดีนะนะทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ที่เขื่อนพ่อ กับอากาศที่แบบ อย่างเงี้ย ยกมือแป๊บเดียวเปียกอ่ะ มันเป็นละอองน้ำนะครับละอองน้ำฝนที่เป็นละอองเป็นหมอกที่หนามากๆ มันเป็นหมอกที่หนามากๆเลยครับ เป็นละอองหมอก กล้อง ครับผมก็เดี๋ยวเรา วันนี้มาตีกระสูบกัน วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ พฤษภาคม ตอนนี้เราก็ขึ้นเรือเล็กกันแล้วนะครับแล้วก็เอาของไปไว้ที่แพก่อนแล้วก็เดี๋ยวออก ตีปลากระสูบกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไง ขอเดินทางก่อนนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับผมทางลงเรือแต่โชคดีตรงที่ว่า ลมมันนิ่งนะครับเช้าๆเนี่ย ปลา
กันละ ก็ดี ก็ดีใหญ่นี่หว่า
อืม ใช่มันไม่เกี่ยวแต่เพียงมันอยู่ลึกต้องไล่ลึก มันไม่อยู่เราอย่างเงี้ยอยู่มันจะอยู่ข้างบนตอนที่จะมาเจอฝูงลูกปลา มันต้องไล่จากข้างล่างขึ้นมาก่อน
สีเลยสีดำเลย
ไม่เกี่ยวผมว่ากระดี่สีสดอะได้หมดเลย ให้ช้า ไม่ต้องมาถ่ายเลยแกอะ
ถ่าย ถ่ายแล้ว
ผมไม่บอกด้วยกัดเหยื่ออะไรไม่ไม่บอกด้วย นี่นี่นี่เอาเหยื่อกดใต้น้ำแล้วเนี่ยไม่บอกด้วย
เปลี่ยนก่อน เฮียน่าดูกบโดดกันนะ
เฮ้ยตัวสวยว่ะตัวเนี้ย
ฮักฮักฮัก
ก็ดูมันที่มันตีน้ำอะปุ๊บ
มันก็น่ากัดกบโดดนะถ้ามันกัดเสียงเงี้ย
แล้วทำไมไม่มีสวิง นี่ครับ
มึงจะปลุกกันที่อะไรตอนนี้
แล้วทำไมไม่บอกก็จะได้เอาจากแพมา
ผมปลุกสั่งของไงมีปลุกสั่งของปลุก
ไหนแล้วไหนแล้ว
เก็บของ
เออเออเปิ้ลมัน ดี เออเออเปิ้ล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 นี่
เฮ้ยเอาปลาซ่อนก่อนพี่อยากจะถ่ายรูป
ไอ้หนึ่ง
โอ้ยเหี้ยเกือบไป
เว้ย
ไปคันไปคัน เอาไปคันไว้ข้างหลังดิพี่พี่
หาย
ก็สวิงไม่มีอ่ะ โตจังไอชิบหาย เอามือยัดปากเลย
ของ
เอาเชี่ยเอามือยัดปากได้พี่
โอ้ก็หลอกล่อหลอกล่อเอาไปได้หมดว่ะ แม่
เหี้ย
ปิ้น
หนึ่ง
ป้อน
เก็บปลาให้ด้วยเออ
มึงเพิ่งเอามา
เก็บปลาให้ด้วย
ว่างเลยขี้ไม่สัตว์
แม่มีหลอกล่อเป็นหยุดหยุด
ระวังลองเวทระวังเวทตัวล่างนะพี่
อยู่แล้ว โอ้โหครีมจับไปแล้ว
สวยงามเฮ้ยป๊อก เฮ้ย มา
เปิดเปิดไงเดี๋ยวคันหักไปแล้ว
ไอ้หนู ไอ้ไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนูกูจะกินมึงยันเกตไอ้สัตว์
เปิดไง
ไม่ใช่รุ่นนี้ต้องเอามือร้อยร้อยเหงือก
มึงจับเองเลยเอาเลย
ต้องเอามือร้อยเหงือกเอามือสอดใส่ที่ปากเลย
เอาเต็มที่กูไม่ได้ว่า เอาที่ไหนแล้ว
ตัวมันน้อยนี่ ต้องตัวใหญ่ๆ
เอามือร้อยเงือกร้อยดิตัวไหนก็ร้อยได้
ต้องตัวใหญ่ๆมือร้อยเหงือกอะ หินทั้งนั้นปะ
ตรงนี้นะหินนี่
อันนี้มันอะไรอะกลายเป็นเป็นผู้ประสบภัยเฉยเลย
อันเนี้ยโดน
เอาด้วยฮะ
ชะโด เอ้ยกระสูบวะสูบใหญ่ ไม่มีสวิงด้วยมึงพี่น้อง โอ้นึกว่าใหญ่ไอ้เย็ดเบียด เฮ้ยแต่ก็ใหญ่อะ
เฮ้ยโดน
อุ้ย
โอ้ย
คุยสาเหตุไม่มีสวิง
ตัวนี้ก็มี
เดี๋ยวไปเล่นมาก
ไม่เล่นอะไรแล้วเบ็ดตัวเล็ก
เฮ้ยกินกระดี่น้อยว่ะ
โอ้โหนี่ไม่ต้องเลย
แค่นั้น เฮ้ย อะไรกันนะ
โอ้โหเฮีย ใหญ่มากอะ เย็ดเค เย็ดเคเท่มากมากเลยอะ
ปลาแก้มช้ำอะ
เดี๋ยวตกลงใช่ ใช่มันเปล่า
ขาดแล้วหลุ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 ดแล้วถอย เอ้าแล้วพี่หยัดปล่อยเชือกมา พี่หยัดไม่ปล่อยยกไม่ยกเชือกมาเดี๋ยวมันก็ไหลไปนู่นต่อเหมือนเดิมเมื่อกี้
อยู่เนี่ย
ไล่ตั้งหลายทีแล้ว
หลายตัวเฮ้ยทำไมเขายืนตีน้ำโล่งอะ เห็นไหม
มันกระสูบนะ